สวัสดีค่ะ คนซาเบิดบ้าน ว่าอ้ายหมั้นกับน้องปีกลาย สินสอดวาดไว้ ทอง 2 บาท ค่าดองครึ่งแสน รอนัดวันแต่ง ชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขน จน 2 ปีผ่านแล้วแฟน ยังหาวันแต่งงานบ่พ้อ อ้ายเปลี่ยนทีท่า หรือว่าหาเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นหมัน ใช่น้องหวั่นมื้อเปลี่ยน พ.ศ. พ้อหน้าผู้ใด ก็ถามอ้ายได้หมั้นแล้วบ่ คิดหาคำตอบบ่พ้อ ได้แต่รออ้ายมาร่วมทาง เพื่อนหมั้นทีหลัง เขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อ้ายฮู้ ว่าน้องอดสูใจจัง หากยังบ่พร้อม ใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือไข่ห่าง บ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบ้าน ว่าน้องหมั้นบ่มีมื้อแต่ง ถ้าหนาวเข้าแล้งหามื้อแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่าม่ายค่าดอง ค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจ พร้อมทั้งดอกไม้ค่ะ มื้อนี้น้องเอมก็มาแบบกะทันหันนะคะ ดีใจค่ะได้มีโอกาสมาพ้อกับพี่น้องชาวป่าติ้วนะคะ เพื่อนหมั้นทีหลัง เขาแต่งไป แล้วหลายผู้ อยากให้อายฮู้ว่าน้องสู้ใจจัง หากยังบ่พร้อม ใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือไข่อ่าง บ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบ้าน ว่าน้องมันบ่มีมื้อแต่ง ถ้าหนาวเข้าแลงหามื้อแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่าม่ายค่าดอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ น้องเอม อภัสรา หมู่ธรรมค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีค่ะ สำหรับแฟนเพลงชาวป่าติ้วทุกๆ ท่านค่ะ มื้อนี้กะต้องขอกราบประทานอภัยค่ะ บ่แต่งโตมาบ่เรียบร้อยค่ะ พอดีไป ค่ะ
นี่เอม อภัสราเด้อ อีนั่นเอม 150
โอ้ อันน้องเอม
ค่ะ
วังหันมีคู่แข่งตัว อันนี้ ค่ะ ละวายวาย ภาษาวาย เอม
ค่ะ เดี๋ยวจังแนมค่ะ
วาย วาย เอมก่อนนี่
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่แหละคู่แข่งเอม อภัสรา
โอ้ คู่แข่ง โอ้ น้องเอมก็ร้องเพลงตะโตซ้ำนี่ล่ะ
เอาอีหล่า ร้อง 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 เอาสายตาอ่านกิน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ค่ะ
เอม
ค่ะ
ร้องคือกันอยู่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาให้เอม ให้เอมเอาก่อน
อันนี้อืดค่ะ อืด
เอาเอมร้องเกินสายตาอ่านกินให้อ้ายเบิ่ง
เจ้าสิแนม แนมข้อยย้อนอีหยัง
เอาฟังอีเอมบาดเนี่ย เอมน้อยนั่น โอ้ เอมนั่นบ่เป็นสัตว์ เอาเอมนี่ เอาอีหล่าใส่เลย
เบิ่ง
เจ้าสิแนม
เอาให้ทาง
แนมข้อยย้อนอีหยัง
เก็บไว้จังไหน หนาวบ่เอม หนาวบ่
พี่กี้ร้องเป็นบ่
หนาวบ่
ขนคิงลุกเลยค่ะ
นั่น แต่เอมก็ยังอยากอายเว้ย
บ่ ข่อยร้องอยู่
เอาร้องแต่ละ
แต่ว่าข่อยต้องมีท่าเต้นพร้อม
ท่าไหน
เจ้าสิแนม แนม
มึงอย่าเลียนแบบนั้นนะ อันนั้นของลูกกู
ลูกก็
เดี๋ยวบ่แน่ สุดก็มาคือหรูหราแท้
หากินไง
แต่เอ็มซื้อให้พุ้นละนี่
เออ
บอก โอ๊ย แต่พ่อกินมันออกแล้วซักจักเทื่อเลยเด้อ
บ่ค่อยลงทุนปานนั้น เอา มอบหน้าที่ให้เอม อภัสราครับ
ค่ะ กะพอดีไปคอนเสิร์ตอยู่อำนาจเจริญมาค่ะ น้องเอมก็เลย อันกายมาทางดีพอดีนะคะ กะพอดีกะสิมาหาเอื้อยกับพี่ต๋อยหลอยอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสมาขึ้นพ้อกับพี่น้องชาวป่าติ้ว กะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอฝากการแสดงสดทางด้านเวทีของพี่ติ๊กดอกรักดวงมาลาเนาะค่ะ กะคงสิบ่ว่ากันนะคะ มาสุดนี้กะลองกันสุดนี้ เอาตามคำขอค่ะ เอื้อยเพิ่นขอสายตาอ่านกินมาจัดให้บ่ขัดศรัทธานะคะ สำหรับอาจารย์เฉลิมพลนะคะ เพิ่นบ่สบายค่ะ เมื่อคืนเป็นไข้ถ่ายลำเลืองกันสอดแจ้งนะคะก็เลยบ่สบายก็เลยบ่ได้มานะคะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยสำหรับแฟนเพลงค่ะมื้อนี้อยู่กำลังใจให้กับพี่ติ๊กดอกรักดวงมาลาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการถ่ายทำลำเลืองเฮายาวเหยียดนะคะมื้อนี้สิพอกับตลกด้วยจะเป็นการแสดงต่างๆ กันยาวเหยียดพี่น้องเบิ่งฟรีและก็คุ้มค่านะคะ อ่ะซอยกันห้องค่ะซอยกันห้อง เจ้าสแนมแนมไปย้อนอิหยัง ขอบคุณค่ะ เป็นตาสัง หรือว่าเป็นตาฮัก ผู้ดีอยู่ดอก ว่ามักเบิ่งตัวคอยเป็นหยัง สร้างเป็นตาสัง ผู้ชายสายตาอ่านกิน เอาขอเสียงพี่น้องป้าติ้วดังๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะซอยกันโยกนะคะ ขอบคุณค่ะ เอื้อยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ตกเด้อสิตกเด้อ แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด ช่องมองมา สายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิดอะไรกับฉัน เป็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแฟชั่นเปิดนิดปิดหน่อยจ้องตาเป็นมัน มองมองกันตั้งแต่มันท้ายถึงช่วงอกอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะแอบวาดภาพแอบฝันอยู่ใน เรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอากินจนปลงไม่ตก อยากโกหก ตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายหรือน้ำละอายเลยและพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตา รู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ใน เรือพี่ชายคิด แต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงหากินจนปล้องไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงเขาต้องเอียงอาย กลืนน้ำลายเลยแล้วพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตา รู้นะ รู้นะว่าสายตาอ่านกิน สวดๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับปรบมือค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ พร้อมทั้งรางวัลน้ำใจเนาะค่ะ และก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับวงของพี่ติ๊กดอกรักดวงมาลาค่ะ ขอฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจสำหรับแฟนเพลงชาวป่าติ้วไว้อีกจักวงหนึ่งนะคะ บ่ผิดหวังนะคะ ทั้งด้านการแสดงค่ะ พร้อมทั้ง VCD ที่เฮากำลังถ่ายทำอยู่นี่นะคะ บ่โดนก็คงสิวางแผงค่ะ สังกัดบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สร้างสรรค์ พร้อมทั้งจัดจำหน่ายค่ะ สำหรับน้องเอมก็คงสิฝากผลงานไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งลำเรื่องกันต่อนะคะ ทางทีมงานของพี่ดอกรักดวงมาลาต่อกันแล้วกัน ก่อนสิจากไปช่วงนี้ก็ขอให้พ่อในแฟนเพลงมีความสุขกันหลายๆ ค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้ร่ำรวยกัน มื้ออื่นขอให้ถืกรางวัลที่ 1 กันทุกๆ ท่าน เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณเอม อภัสรามากนะครับ